ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ วันนี้นะคะอิงจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดหนองคายค่ะ เรามาด้วยสายบิน แอร์เอเชีย เอฟ บี สามสามห้าแปด นะคะวันนี้ ช่วงการเดินทางทั่วประเทศไทย อิงอิงมั่นใจกับเอวิสนะคะ เพราะมีบริการประกันภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลงเสน่ห์ชุมชนกับเที่ยวอีสานวิถีใหม่ สไตล์ New Normal การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวอีสานวิถีใหม่ New Normal วันนี้ EingEing มาที่ชุมชนบ้านเดือค่ะ ที่มีวิถีชุมชนน่าอยู่อบอุ่นและที่สำคัญอาหารอร่อยด้วยค่ะ
ชุมชนบ้านเดื่อเนี่ยทางภาครัฐเองก็ได้ส่งเสริมเพื่อจะให้เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง เราก็มองว่าการท่องเที่ยววิถีชุมชนเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักที่จะสามารถสร้างความยั่งยืนในชุมชนค่ะหลักการที่เราเข้ามาพัฒนา หัวใจก็คือในเรื่องของการใช้ต้นทุนที่มีในชุมชนคือแม่น้ำโขงค่ะเรามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามถ้าหากว่าเราทำการท่องเที่ยววิถีชุมชนแล้วนะคะรายได้ต่างๆนี่มันก็จะเกิดความมั่นคงขึ้นมาและที่สำคัญก็คือได้รักษาวัฒนธรรมประเพณีเอาไว้
นี่คือแผ่นศิลาจารึกนะคะ ที่ขุดค้นพบในการที่จะบูชาและเป็นการระลึกถึงพระชัยเชษฐา ท่านมีพระกรุณาธิคุณต่อประชาชนย่านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาขอพรพระชัยเชษฐากันนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาทานอาหารแล้ว วิถีชุมชนชีวิตชาวบ้านที่นี่ทานปลานิลเนาะ
ใช่ค่ะ
ปลาจุ่มด้วย
ใช่ค่ะปลาจุ่มคอรมอนะคะ
อืม
ซึ่งความพิเศษของเรานะคะ น้ำซุปเราจะทำจากน้ำมะพร้าวหอมนะคะ ส่วนเนื้อปลานะคะ เราก็จะหมักด้วยนมสดนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ
อืม อืมนี่น้ำมะเดื่อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณประโยชน์และคุณสมบัติที่ดีเด่นของมะเดื่อเนี่ย มีคุณสมบัติช่วยมนุษย์เรายังไงคะ
อ่าลูกดิบนะคะก็จะช่วยเกี่ยวกับเบาหวานความดันนะคะ ผลสุกนะคะเราจะเอาไปตากแห้งทำเป็นน้ำมะเดื่อนะคะสรรพคุณก็เกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะ ดับกระหายได้ค่ะ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือองค์หลวงพ่อพระไสย เป็นพระพุทธรูปสำคัญศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธามาไหว้พระมาขอพร
ตอนนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ซิ่นตีนคำค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถ้าจะมาดูในเรื่องของการถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวอีสานเนี่ยได้ชัดเจนทีเดียว เพราะว่าลวดลายอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มาจากอีสานอย่างเดียวแต่เป็นลาวด้วย
ใช่ครับแล้วด้วยการที่หนองคายเป็นเมืองสองสองฟากนะอยู่ติดกับเมืองหลวงของลาวด้วยเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมของลาวกับของไทยจะผสมกันได้กลมกลืนกันพอดีข้างในก็จะเป็นผ้าโบราณที่เป็นตีนเงินตีนคำมีประมาณ
ค่ะ
สี่ห้าร้อย ผืนนะครับผม
ค่ำวันนี้มีอาหารที่เรียกว่าคุณต้องหาทานที่นี่นะคะ เพราะว่าแม่ครัวที่นี่เขาใช้ของที่ปลูกโดยไม่ผ่านสารพิษ ต้องการที่จะเวลเนสจริงๆ ที่นี่นะคะ สมชื่อจริงๆ
ถ้าอยากจะรู้ว่าหนองคายเรามีความสวยงามอย่างไรนะคะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวอีสาน ดอท คอม หรือ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชวนคุณคิดถึงชุมชนที่รัก มาเที่ยวชุมชนคิดถึงชุมชนที่รัก อีสานเขียวเที่ยวหน้าฝน ตามอิงอิงไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะสัปดาห์หน้า รับรองสนุกแน่นอนนะคะ คุณก็จะรู้ว่ากาฬสินธุ์ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าเที่ยวไม่น้อยจังหวัดอื่นเลยทีเดียวค่ะ สำหรับแฟนคลับของ EingEing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage EingEing และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาร่วมเติมเต็มความรักความเป็นไทยร่วมกันใหม่ สัปดาห์หน้ากับรายการคนไทยใต้ร่มราชันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ ที่เอื้อเฟื้อในการเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกัน โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพค่ะ ประเทศไทยเราอยู่กันด้วยความรักความสามัคคีภายใต้ร่มฉัตรของจักรีวงศ์มาอย่างผาสุก เรามาร่วมเติมเต็มความรักและความสามัคคีกัน เพื่อประเทศชาติของเราจะได้เจริญพัฒนาอย่างถาวร กลับมาติดตามรับชมได้ใหม่ วันและเวลาเดียวกันนี้ กับ EingEing คนไทยใต้ร่มราชัน สวัสดีค่ะ